สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ห้องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยวตอนนี้แม่อังอยู่ที่ญาจาง ตัวนะคะอยากให้เห็นบรรยากาศที่แรกก็ว่าจะไม่ไลฟ์แล้วเนาะแต่เห็นบรรยากาศแล้วอดไม่ได้จริงๆ ญาจางเป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะนั่งคุยกับไกด์เนาะเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะชาวเกาหลี ชาวจีน ชาวรัสเซีย ชอบที่จะมาเที่ยวญาจางมากๆ เพราะอะไรรู้ป่ะคะญาจางเป็นพื้นที่ติดทะเล ฝั่งนี้จะเป็นทะเลนะ เดี๋ยวแม่อังให้ดูเนาะ แล้วฝั่งนี้คือเขามีพื้นที่ติดทะเลแล้วโรงแรมที่พักแต่ละจุดเขานะ สุดยอด สุดยอดมากๆ สวยงามมากๆ แม่อังถามนิดนึงได้ยินเสียงแม่อังชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดกดเลข 5 ให้หน่อยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเข้าใจเป็นกำลังใจให้แม่อังหน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเข้าใจเป็นกำลังใจให้แม่อังหน่อยตอนนี้แม่อังอยู่ที่ทะเลริมทะเลญาจางค่ะ ริมทะเลญาจางญาจางถือว่าเป็นทะเลนะ เวียดนามใต้เนาะอยู่ที่ประเทศเวียดนามใต้นะ และตอนนี้ค่ะเวียดนามใต้เป็นอะไรที่คนนักท่องเที่ยวสนใจมากๆนะมาเที่ยวเยอะมากนะ วันนี้เต็มลำเลย คนไทยทั้งหมดคือลงที่ญาจางนะคะอยู่ลงที่สนามบินญาจางนะคะ คนไทยทั้งหมด 99% เนาะ 99% ที่เขาชอบที่เขาสนใจมา เดี๋ยวแม่งกลับกล้องให้ทุกคนเห็นนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นอะไร ฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรนะ สวยงามมากๆคนขาเป็นคล้ายๆกับศาลา